สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ วิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์ สำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการเรียนออนไลน์กันนะคะ มีมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่แท็บเล็ตใช่ไหมคะ เราจะมา ดูกันนะคะว่าเราจะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรนะคะ สำหรับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะคะ วิธีการดูแลรักษาคือ หนึ่ง ตั้งคอมพิวเตอร์ให้ห่างจากผนังพอสมควร เพื่อระบายความร้อนที่ดี สอง ไม่ปิดเปิดเครื่องบ่อยๆ เพราะจะทำให้เกิดความเสียหายกับโปรแกรมที่กำลังเปิดอยู่ สาม ทำความสะอาดคอมพิวเตอร์อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง โดยใช้ไม้ขนไก่หรือแปรงขนอ่อนปัดฝุ่น จากนั้นใช้ผ้าแห้งเช็ด สี่ ไม่ควรนำอาหารหรือเครื่องดื่มมารับประทานใกล้คอมพิวเตอร์ ห้า หากเครื่องคอมพิวเตอร์เกิดความเสียหาย ไม่ควรเอาไปซ่อมเอง ควรให้ผู้เชี่ยวชาญซ่อมแซมให้ เด็กๆคงนึกไม่ออกใช่ไหมคะว่ามีวิธีหรือขั้นตอนในการทำความสะอาดอย่างไร เดี๋ยวจะพาไปชมคุณครูแต่ละท่านนะคะ ว่าเขามีวิธีการดูแลอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไร ไปชมกันเลย คุณน้ำคะ คุณน้ำมีวิธีการดูแลรักษาโน้ตบุ๊กยังไงบ้างคะ
นี่นะคะคือโน้ตบุ๊กของคุณน้ำเองนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยมันเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราใช้งานกับมันทุกวันนะคะ เราต้องดูแลทำความสะอาดนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีนะคะ ทีนี้เนี่ยเราสามารถเช็ดนะคะทำความสะอาดนะคะ ให้มันปลอดปราศจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ ด้วยการเช็ดนะคะ แล้วก็ทางที่ดีเนี่ยควรฉีดแอลกอฮอล์ลงไปด้วยนะคะ เช็ดอย่างนี้ อ่าเห็นไหมคะ เช็ดลงไปเลย แต่พอเช็ดไปแล้วเนี่ย ในส่วนที่มันอยู่ในข้างในตรงนี้นะคะ ในช่องเล็กๆน้อยๆของโน้ตบุ๊กของเราเนี่ย มันเช็ดยังไงมันก็เช็ดไม่ออกใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าผ้าเนี่ยมันยัดเข้าไปไม่ได้ น้ำมีตัวช่วยเพิ่มเติมค่ะ แต่แดงเห็นไหมเอ่ย พู่กันนั่นเอง หรือบางบ้านเนี่ยไม่มีพู่กันสามารถใช้แปรงก็ได้นะคะ แปรงสีฟันของเราค่ะ ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เราสามารถเอามาเช็ดปัดฝุ่น นักเรียนเห็นไหมคะว่าข้างในเนี่ยในคีย์บอร์ดของเราเนี่ยจะมีช่องเล็กๆอยู่นะคะ มือของเราผ้าของเราเนี่ยไม่สามารถเขี่ยเข้าไปได้นะคะ เราก็สามารถใช้แปรงเล็กๆอย่างนี้ค่ะ ปัดลงไป ปัดออกอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย เชื่อเถอะค่ะว่าโน้ตบุ๊กของนักเรียนทุกๆคนเนี่ยหรือคีย์บอร์ดของนักเรียนทุกคนจะต้องมีฝุ่นแน่นอนเลยค่ะ ไปทำความสะอาดกันนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของเรา บ๊ายบาย
ขอบคุณครูน้ำมากค่ะ ครูอุ้มคะ ครูอุ้มมีวิธีการดูแล iPad ยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ปกติแล้ว iPad ของเราเนี่ยเวลาที่เราใช้งานนะนิ้วสิบนิ้วของเราบางทีโอ้โหใช้เพลินมาก จับนู่นจับนี่นะสกปรกมาก เพราะว่าบางทีเราต้องจับลูกบิดจับประตูจับสิ่งของอะไรเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเชื้อโรคมันก็จะสะสมอยู่ที่หน้าจอ iPad ของเรา เพราะฉะนั้นวิธีการทำความสะอาดนะคะครูมีแท้ผ้าวิเศษ ก่อนที่เราจะทำการเช็ดฆ่าเชื้อโรคด้วยแอลกอฮอล์นิดนึง ฉีดไปเลยค่ะ จะฉีดที่ไหนก็ฉีดตามใจชอบเลย เพราะฉะนั้นคุณเลือกฉีดที่ผ้านะคะ ผ้าแล้วก็ค่อยๆทำความสะอาดหน้าจอ จนรู้สึกว่ามันสะอาดแล้วนะ โอเค เรียบร้อย เพราะฉะนั้น นี่ค่ะ สะอาดเรียบร้อยเลย สามารถใช้งานต่อได้ แถมปราศจากโควิดด้วยค่ะ
ขอบคุณครูอุ้มมากค่ะ Hi Teacher Lan.
Hi, Kubig.
Can you tell me how to take care of your phone?
Yes, sure, Kubig. So this is how I take care of my phone. I make sure that I have microfiber cloth like this in cleaning the screen of my phone. I never use tissue nor this kind of cloth, never use. All right, so only this kind of cloth, make sure it is soft. I wiped all the marks on the screen, and not only on the screen, of course, I also open the case and clean it as well. Slowly, slowly. Make sure no dust left. And after that, I also clean my case. No more dust. And return.
That's all. Cleaning your phone is very important, especially this time that you use this for your online class. You use this for your Zoom to take pictures, to take videos, in order for you to send it to your teachers as your output. So make sure that your phone or any gadgets that you have at home is clean.
Thank you, Teacher Slate. สำหรับกิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆส่งรูปภาพค่ะ ในช่องแชทซูมส่วนตัวของครูบิ๊กนะคะ วิธีการทำความสะอาดของเด็กๆนะคะ ใช้อุปกรณ์ใดบ้าง เด็กๆถ่ายภาพขณะที่เด็กๆทำความสะอาดมาให้ครูบิ๊กดูนะคะ คุณครูบิ๊กรอชมรูปภาพของเด็กๆอยู่นะคะ อย่าลืมส่งมากันนะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ